ก็วันนี้นะครับเกษตรก็ชวนมาทำขนมเพราะว่าเท้ายายม่อมมันเป็นของพื้นบ้านของเราอยู่แล้วหายากเนาะบางที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วก็อยากให้เก็บไว้ครับ เกี่ยวกับเท้ายายม่อมเนี่ยบางที มันเป็นจุดขายของตำบลเราด้วยแหละก็เลยจะมาทำขนมเปียกปูนเนาะจากแป้งเท้ายายม่อมที่หาขึ้นได้ในตำบลไม้รูดเนี่ย อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็ต้องมีแป้งเท้ายายม่อมเรามีอยู่แล้วเราใช้1 กิโลเนาะน้ำตาลทรายหรือบวกกับผสมกับน้ำตาลปี๊บก็ แล้วแต่ความชอบอะครับใช้1 กิโลละ2 ขีดแล้วก็เกลือ1 ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำด่างต้องเตรียมมาน้ำเปล่านะครับน้ำสมุนไพร แล้วก็กะทิครับเอาไว้ตอนที่เราได้เป็นขนมแล้วเอามาใส่ข้างหน้าเพราะมีบางคนชอบแบบมันๆนะเนาะ ขั้นตอนการทำนะครับเราก็ใส่แป้งนะครับแป้งเท้ายายม่อมแล้วก็เอาไปผสมกับน้ำเปล่านะครับค่อยๆใส่ นะครับแล้วก็เอาไปนวดให้แป้งกับน้ำเข้ากันคนให้แป้งละลายเข้ากันพอดีนะครับแต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่นี่ด้วยน้ำสมุนไพรเนาะ ก็อาจจะเป็นใบเตยก็ได้หรือดอกอัญชันก็ได้ต่อไปอนาคตอาจจะเป็นสมุนไพรกัญชาก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบ
อร่อยเลยเนี่ยอันนั้นอะอร่อยเลย
อร่อยเลยใช่ไหม คนกันให้เข้ากันดีแล้วนะครับจากนั้นเราเอาไปตั้งใส่กระทะทองเหลืองแล้วก็กวนนะครับใช้ไฟปานกลางนะครับแล้วก็ใช้เวลากวนประมาณ 45-50 นาทีหรือเป็น1 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วแต่สภาพอากาศด้วยถ้าอากาศแห้งๆไม่มีฝนตกอย่างวันนี้เราทำกันฝนตกเราก็ไม่ต้องผสมน้ำเติมเข้าไปถ้าเป็นอากาศแห้งเราก็อาจจะต้องเติมน้ำเข้าไปให้มันมีความหนืดที่พอดีนะครับ พอหนืดพอดีแล้วนะครับจากนั้นเราก็ ยกขึ้นมานะครับพอรู้ว่ามันเป็นขนมหนืดสวยๆแล้วแหละว่ามันเป็นขนมแล้วเอาขึ้นมาจากเตาเอามาใส่ภาชนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะใส่ถาดอาจจะใส่กะลามะพร้าวหรืออะไรก็ได้แต่สมัยนี้ดีหน่อยมีพลาสติกก็ใส่ในพลาสติกใส่ประมาณครึ่งพลาสติกที่เป็นถ้วยๆครับ
พลาสติกต้องทนความร้อนนะเป็นพีพี
ประมาณครึ่ง มันเป็นพลาสติกทนความร้อนนะครับ แล้วหลังจากนั้น พอใส่หมดแล้วเราก็เอาน้ำกะทิมาใส่ประมาณ 1 ช้อนแกงนะครับ น้ำกะทิเนี่ยเราก็ต้องมีส่วนผสมของแป้งเท้ายายม่อมลงไปหน่อยให้น้ำกะทิของเราเป็นน้ำกะทิที่หนืดครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปให้มันน้ำกะทิออกเค็มๆ ส่วนพอหลังจากนั้นนะครับ เราก็รอให้เย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝา ก็สามารถเก็บไว้กินถึงวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมเปียกปูนนะครับ ที่หาได้กินได้ง่ายเลยมาไม้รูดเนี่ยมากลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนตำบลโดยชุมชนตำบลไม้รูดก็มาเที่ยวชมวิถีชีวิต แล้วก็หาขนมพื้นเมืองพื้นถิ่น ของเราเนี่ยมีกิจกรรมหลายอย่าง แต่วันนี้เราจะเน้นเกี่ยวกับขนมเปียกปูนจากเท้ายายม่อมซึ่งเป็นพืชพื้นบ้านของที่นี่ครับ
อืม อืมอร่อย